สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับ ทุกท่านนะครับเด้อมื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาตาม ตัวเลขแนวทางของคุณยายหนมนะครับ คุณยายหนมเพิ่นสิมักตัวใดงวดนี้นะครับ เดี๋ยวเฮาไปฟังเบิ่งนำกันนะครับ ไปสอบถามเบิ่งนำกันครับ
เออ
ฟันอ่านกินผู้อื่นเสียติ
ข่อยฝันว่าหมอปลากับเมียทำงาน มาที่ข่อยเลยว่ากันข่อยฝันจังซี่ข่อยหูสิไปเลยเด้หนึ่งวันเจ้าเสียข่อยว่าเอองวดเมื่อหันข่อยได้
ได้แน่นอนแม่นบ่ รูดซิปไว้เลย
เออคันข่อยฝันจังซั่นงวดนี้ข่อยมีสิ
รอเลยเปิดกระเป๋าไว้ กันว่ารูดซิปเพิ่นสิบ่เข้าใจต้องว่าเปิดกระเป๋ารอเลย
รูดซิปกระเป๋าไปเลยข่อยหันคันข่อยฝันจังซี่
ได้อย่างเดียว
เออเห็นบ่งวดหัน
ว่านี่ก็แสดงว่าสิได้อีกนี่เนี่ย
เอ้า ข่อยบ่ได้ฝันข่อยบ่ฝัน
บ่พลาดจักเทื่อ
คันแม่นข่อยอันได้เต็มเบิดซุหม่องร่วมกันข่อยได้160,000ดิน
มึงหันบ่
เออคันแม่น
มันเครื่องหลาย เครื่องหลายเอ้า หม่องใดก็พอหม่องใด
อืม
โอ้สิได้แสนกว่าพุ่นตอนนี้ค่ะแม่น
โอ้ 160,000
มาเต็มที่ 160,000
อืม
แสดงว่าเงินหายไป เป็นแสน
ว้ายบ่แม่นน้อยๆเด้
เสียดายเนาะ
เสียดายข่อย
ถ้ามันได้160,000สิได้ขอเงินไปเที่ยวลาวอยู่
โอ้ยมันสิแพงแต่มื้อนี้ข้อยก็ไปซื้อหินนี่เขาเจ้า
นี่ขอย้ายจาก หมื่นอยู่สิไปเที่ยวลาววางสิไปเที่ยวโกโก้นี่เอาเงินถือเลขไปเที่ยววางสิ มาปรึกษาหารือกันงวดต่อไปนี่เฮา
จั่งใดแล้วมันบ่ทันได้ออกมาเนาะ
เอาตัวมักมาก็ได้งวดนั้นก็ตัวมักกันละ3038ก็เอาตัวมักให้เขาเจ้าเขาเจ้าก็ถูกน้ำอยู่เด้อล่ะโชคดีน้ำอยู่
เขาเจ้า
เขาเจ้าก็ขอบคุณคุณยายอยู่
ได้อยู่แล้วติ
ได้อยู่ บางคนเพิ่นก็ได้เต็มนี้เพิ่นเอาออกไปก่อนนะ
อืม
บางคนก็ได้ครึ่งบางคนก็บ่ได้
อืม
ก็เฮาก็ได้เฮ็ดบุญไป
เฮ็ดบุญไปจ้ะ
แบ่งปันกันไปเนาะ
อืม
ก็ถือว่าทำบุญทางอ้อม
มันก็มีหลุดบ้างได้บ้างเนาะ
แม่นก็มีหลุดมั่งได้มั่งล่ะแต่ว่ายายบ่หลุดจักเที่ย
มันก็มีหลุดบ้าง
เอาตัวมักมาใส่กันเหมือนกันนะ เอาตัวมักเด้อ ตัวบ่มักเหย้ามาเด้อ เอาตัวมักตัวมัก
6 7 8 10 90 100
หาแนวกัน
ฮะ
แนวคน
ขายของกับขาย ยากๆเตี้ย
เนี่ยต้องหาแนวกัน
ขายของกับขายแบบระมัดระวังจักหน่อย
แม่นจ้ะ ยากๆเนี่ยอันนางวน ของกระจาย
เดี๋ยวถ่ายย้ายก่อนนะครับถ้าคุณย้ายก่อน เพิ่นสิได้ตัวใด เอาเลขมักเพิ่นนะครับเลขมักเพิ่นนี่ส่วนมากมันสิออกนะครับ เอาบัดได้ก็ออกบัดนั้นเลขมักเพิ่นถามตัวมักเลยนะครับบ่ได้ถามซุมอื่น ถามว่าตัวโตเพิ่นมักเลย อันนะเอาผลไม้มากินอีกแล้วเนี่ยมันแหดคอ
มันมาสิขาดผลไม้ หัวไปอีหัวซื้อไปพุ่น
บ่ เนี่ยมันตั้งสิอดได้ ก็สั่งสิอดได้ว่าสิอดบ่กินมันหวานๆนี่มันสิแหดคอมันสิไอ เอาแต่แนวหวานๆมาสู้กันกินนี่เด้อนะ
มันก็หวาน
ผลไม้
มาขี้ไล่ๆจัง
ต้องเป็นคนแหดคอเป็น คอแห้งเร็วเห็นไหม
สิ
มันกินหวานๆไปเป็นคอแห้งคันคอนะ พยายามบ่กินเนี่ย
สิ
ไปงานเขาเจ้าก็พยายามถือขวดน้ำเด้ เป็นคอแห้งก็
เออข่อยคือกันไปวัดข่อยก็ถือขวดน้ำ
ถือขวดน้ำไปเนาะจิบไปเรื่อยๆเห็นไหม
อ่า
มักหยังก่อ ตัวมัก
นั่นล่ะมักซ้ำนั่นล่ะ
มักเก้าว่านั่นบ่
มัก 90 92น่ะเออมักเลขติดเก้า
90 92
เออมักเลข ติดศูนย์โอ้ยมักเลขติดเก้า
นักเลขติดเก้าติแต่ว่าเลขที่สูงคือว่าดีเนาะ
อืม คือ
เป็นแต่สูงอยู่ ตั้งแต่6แต่7แต่8แต่9ปีแล้วไปเนาะ
คันล่องลงมาตัวที่สามก็สิ97
ตัวที่3สิเป็น97
คันล่อง
90 92 97จังซี่บ่
อืม
คืออยู่ดีเนาะ97ก็ได้เนาะ
คันน่ะ
บ่ออกโดนแล้วแหม
มีสามคู่เท่านั้นมาก
เดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนบัดที่นี่
เนี่ย
เพิ่นเขาสิแคปหน้าจอได้เฮาเว้าซื่อเพิ่นแคปหน้าจอบ่ได้นะ เดี๋ยวเขียนให้เพิ่นก่อน ให้เพิ่นแคปหน้าจอได้นะพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งอยู่ทางบ้าน คันบ่ซั่นเพิ่นสิบ่เห็น ได้แคปหน้าจอบ่ได้แอดทำไมไม่ขึ้นตัวเลขให้แคปหน้าจอดีว่า มาพี่น้องเพิ่นเบิ่งบัดที่นี่ เอาบัดที่นี่พี่น้องครับ นี่เป็นตัวเลขนะครับเป็นแนวทางนะครับเด้อเป็นแนวทาง คุณยายเพิ่นกับท่านได้ฮู้หรอกว่าเพิ่นสิเอาจังใด แต่ว่าตัวมักของเพิ่นนี่นะครับส่วนมากมาถามตัวมักเพิ่นมันมักสิเป็นโชคนะแอดมินก็เลยมาถามตัวมักเพิ่นเพิ่นมักหลักเก้านะครับมักหลักเก้า 90 92 97นะครับ90 92 97มื้อนี้วันที่26ดีเนาะ
อืม
เว้ยแม่นละ
แม่นจ้ะ
วันที่26อีก5มื้อเลขออก
อืมพี่ออกไว้แต่ว่า
อีก5มื้อเลขออก พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้ด้วยครับเด้อ
เลขงวดนี้คือหาซื้อยากแต่หัวปี
มันเลขกระแส
อืมเห็นเจ้าเห็นบ่ลอตเตอรี่ก็บ่ค่อยมีเนาะ
แม่นลอตเตอรี่ก็บ่มีอิหยังก็บ่มี
มื้อเช้านี้ก็ค่อยไปวัดก็มีเลขอัน เลขสลาก เรียกเบอร์
ฮะ
เรียก
โอ้ย
เป็นเบอร์
<coughs> อันนั้นก็บ่ใครมี
มื้อเช้านี้มีอยู่
แม่นคนล็อกหมดละ
อืม
คนเก็บไว้หมดละ อันนี้เขาก็ล็อกใส่คือกันนี่ เลขล็อกยายหนมนี่ <laughs> 90 92 97นี่ยายหนมล็อกใส่เลยล็อกหมองมันสิได้เงินนี่ บ่ต้องไปล็อกตัวอื่นหรอก เนาะ นี่ล็อกซุมนี้ได้เงินนี่ ล็อกมา เห็น <coughs> มาเถิน ผู้ฝันเดียวเลขมาปั่นนะ เอา
ถือแค่มาถือแค่เทียอยู่
<laughs> ว่าโอ้ย
ได้สองคู่ขึ้นมาที่แล้วใครเหมือนนอนนะวันเนาะ
นั่นนะไปทั้งบนทั้งล่างตี
เออ โอ้ยสองคู่ข่อยอยากหัว ผู้ซื้อก็ไปซื้อแต่ตัวเก่าผู้เขียนก็ไปเขียนแต่ตัวเก่าเนาะ มันก็ถือไปเบิดตัวเก็ดเจ้า
<laughs>
เอาเนี่ยสุกว่ามันตัวไหนให้เนาะ
อ่ะฮะ
เนี่ยสุกว่ามัน
ผู้ใดก่อ
ยายสุก
เนี่ยสุกบอกว่า
เว้ามื้อใด
กูว่ามัน เขาไปส่งประกัน
สุกใด สุกอูบ่
บ่ไปส่งประกันว่าแม่เขาใจบ่ได้
โอ้เพิ่นเว้าสู้ฟัง
บ่ไปส่งประกันว่ามันมารถ
อ๋อเพิ่นว่าทะเบียนรถแล่นตัดหน้า
เอาทะเบียนรถคันแลนสวน คันแลนสวนนั่นเขาเจ้าไปส่งสการ
เออ
ทะเบียนหยังฮะน่ะ
372บ่
เฮ้ยบ่แม่น
ไปไหน เดี๋ยวข้อยหาเบิ่งข้อยว่าสิเขียน
นี่อันนี้ตัวมักของคุณยายหนุ่มนะครับเขียนใส่สมุดไว้พี่น้องเด้อนะครับ 1 กย 65นะครับ เพิ่นมักหลักเก้านะครับมี90 92 97นะครับ อันนี้คือเพิ่นมักนะครับเนาะ มักกับเพิ่นมักซื้อๆเด้เนี่ยลงทุนพร้อมนี่คุณยายเพิ่นสิลงทุนพร้อม สงสัยสิหนักกว่าหมู่มันสูตรนี้ <laughs> สูตรหนักกว่าหมู่ <laughs> โศกๆมันๆเด้อครับเด้อ ลำๆรวยๆให้ถูกหวยเด้อครับเด้อถูกหวยงวดวันที่1 กันยายน 2565 นำกันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ